ตอนนี้นะคะอิงกี้ก็มาเที่ยวอยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและวัดที่สวยงามแล้ว ยังมีผลไม้ที่มีชื่อสง่างามมากๆอย่างมะม่วงมหาชนกอีกด้วยค่ะ มะม่วงมหาชนก ผลไม้อัตลักษณ์ไทยที่ได้รับพระราชทานชื่อมาจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งต่อมาได้นำมาทดลองปลูกที่อำเภอลี้ เป็นมะม่วงที่ปลูกได้ผลดีในพื้นที่จังหวัดลำพูน โดยเฉพาะอำเภอลี้ อำเภอบ้านโฮ่ง และอำเภอเวียงหนองล่อง ซึ่งเป็นพื้นที่เขตลุ่มแม่น้ำลี้ ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารทั้งดินและน้ำเลยค่ะ
ตรงนี้อำเภอลี้นะคะกับอำเภอบ้านโฮ่งนะคะจะมีการปลูกมากที่สุดนะคะในส่วนของจังหวัดลำพูนประมาณ สองพันสี่ร้อย ไร่นะคะแล้วพื้นที่นี้นะคะ สองพันสี่ร้อย ไร่เนี่ยพื้นที่ที่ปลูกมากที่สุดนะคะก็จะอยู่ที่อำเภอบ้านโฮ่งแต่อำเภอลี้นะคะตอนนี้เรากำลังขยายผลนะคะผลผลิตนะคะที่ได้ประมาณ
ค่ะ
สี่พันสองร้อย ตันนะคะ
สี่พันสองร้อยตันเลย
ค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะต้องยอมรับนะคะว่าผลผลิตมหาชนกนะคะมีผลผลิตที่สูงกว่ามะม่วงทุกชนิดสายพันธุ์ในจังหวัดลำพูนลักษณะเด่นนะคะจะเป็นรูปทรงยาวนะคะมะม่วงมหาชนกถ้าสมมติว่ายังไม่สุกนะคะเป็นมะม่วงดิบเนี่ยผิวเขาจะเขียวรสชาติเปรี้ยวนะคะถ้าสุกแก่ๆจัดเนี่ยจะออกเป็นสีแดงนะคะ
ค่ะ สีไม่เหมือนใครเลย
จะไม่เหมือนใครและโดยเฉพาะกลิ่นนะคะกลิ่นเขาจะหอมมากเป็นเอกลักษณ์นะคะถ้าทุกคนนะคะได้ได้รับกลิ่นตรงนี้แล้วจะติดใจไปเลยว่าอ๋ออันนี้เป็นกลิ่นมะม่วงมหาชนกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้อยากจะทราบว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยได้มีการช่วยส่งเสริมเกษตรกรในด้านไหนบ้างคะ
ค่ะตอนนี้นะคะในส่วนของจังหวัดลำพูนนะคะเราก็ได้พิจารณาคัดเลือกมะม่วงมหาชนกเป็นพืชอัตลักษณ์พืชภูมิปัญญาท้องถิ่นเราก็จะต้องมีการพยายามสนับสนุนส่งเสริมนะคะให้มีการรักษาชนิดสายพันธุ์นี้ตรงนี้ไว้เราจะต้องมีการรวมกลุ่มเป็นระบบส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่เพื่อที่จะรับองค์ความรู้จากส่วนราชการต่างๆนะคะเพื่อที่จะมารักษาพันธุ์มะม่วงมหาชนกได้อย่างไรค่ะ
ค่ะ แล้วในด้านการขายหรือการทำการตลาดเนี่ยทางกรมส่งเสริมการเกษตรมีเข้ามาช่วยเกษตรกรตรงนี้บ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับเรื่องการตลาดนะคะเราต้องเรียนเบื้องต้นว่าเราในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเรามีตลาดเกษตรกรออนไลน์ ดอท คอม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะเกษตรกรหลายๆท่านสามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะตอนนี้นะคะในส่วนของเทศบาลตำบลป่าไผ่นะคะเราก็ได้เสนอไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารคาดว่าภายในปีนี้นะคะน่าจะได้รับการขึ้น จี ไอ ของมะม่วงมหาชนกจังหวัดลำพูนค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่ามะม่วงมหาชนกนะคะ เป็นมะม่วงพันธุ์ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของที่นี่จริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองชิมกัน วันนี้ขอบคุณคุณจำเนียนมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ๆเขาบอกมาว่ามะม่วงมหาชนกที่เราเห็นอยู่นี้ เป็นมะม่วงที่มีลักษณะลูกค่อนข้างใหญ่ เกือบๆลูกละหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็มีรสชาติหวานสดชื่น ถ้าเทียบกับน้ำตาลก็เท่ากับ สองจุดเจ็ด ช้อนชาเลยนะคะ จะจริงแค่ไหนไป confirm กับเกษตรกรที่ปลูกมะม่วงมหาชนกตัวจริงกันเลยค่ะ
ครับสำหรับมหาชนกต้นกำเนิดเขาจะอยู่ตรงนี้ตรงจุดตรงนี้นะครับเพราะว่าคือเรื่องของดินฟ้าอากาศที่อำเภอลี้แล้วดินที่เป็นดินลักษณะคือ ดินที่มีแคลเซียมสูงทำให้มะม่วงของของของอำเภอลี้เนี่ยอาจจะโดดเด่นกว่ากว่าที่อื่นตรงที่ว่าจะมีรสหวานแต่อมเปรี้ยวแต่ไม่ถึงเขาหวานจัด
ค่ะ
ความหวานจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บริกไม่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 ใช่หวานเกินแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินนะครับซึ่งเราจะเน้นคุณภาพ เรื่องของการการตัดแต่งกิ่งการให้ปุ๋ยการให้ยาซึ่งในจุดนี้ทำให้เราเนี่ยมีมะม่วงคุณภาพแล้ว มีบริษัทส่งออกนะครับเข้ามาทำ เอ็ม โอ ยู กับเราเราจะส่งไปที่เกาหลีกับญี่ปุ่นเป็นตัวหลักส่วนถ้ามะม่วงที่ที่ตกเกรดจากผลสดเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเอาเข้าโรงงานแปรรูปก็คือไปบ่มและเป็นลูกเต๋าแล้วหั่นเขาแช่แข็งแล้วก็ส่งไปญี่ปุ่นกับเกาหลีเหมือนกันนะครับ
อืม
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำแปรรูปเป็นมะม่วงกวนกะทิแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เราตอนนี้ที่เราคิดทำอยู่ก็คือเรื่องของแกมมี่ซึ่งซึ่งประมาณประมาณปีใหม่เนี่ยประมาณธันวาเราก็จะเริ่มออกตลาดขายและระบบออนไลน์ครับครับ
และอย่างนี้ในช่วงของการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่ประมาณเดือนไหนคะ
จังหวัดลำพูนเนี่ยมะม่วงเนี่ย จะเก็บจาก จากตัวอำเภอเมืองขึ้นมาก่อน ครับแล้วขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงอำเภอลี้นะครับซึ่งจุดนี้ก็คือจะเป็นสุดท้ายของจังหวัดลำพูนก็คือมะม่วงของเราเนี่ยก็คือประมาณปลายพฤษภาถึงมิถุนา
อย่างนี้ถ้าสนใจเนี่ยซื้อได้ที่ไหนคะ
อ๋อตอนนี้เราทำเฟซแฟนเพจครับไว้ก็คือเข้าไปที่ว่ากลุ่มผู้ปลูกมะม่วงอำเภอลี้สามารถจะสั่งซื้อได้เขาบอกว่ากินมะม่วงมหาชนกกินที่ไหนก็กินได้นะแต่ถ้าอยากให้กินของจริงและกินอร่อยต้องมากินที่
ค่ะ
อำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับ
อย่าลืมนะคะ ต้องมากินมะม่วงมหาชนกที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เฉลิมชัยมากค่ะ ฮัลโหล อิงกี้สั่งมะม่วงมหาชนกจากจังหวัดลำพูนไปให้แล้วนะ เดี๋ยวเรากินได้เลย ทุกคนคะ เดี๋ยวอิงกี้ไปขนมะม่วงก่อนนะ แล้วเจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย